L I V E E นะครับ V E N T S นั่นเองนะครับ มากดใส่ไปได้เลยนะครับปุ๊บเรียบร้อยนะครับ ใส่ได้เรียบร้อย โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยผู้น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง BreeS Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เราอยู่ในส่วน เกม Roblox Map Blade Ball นั่นเองนะครับตอนนี้อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับกิจกรรมวันคริสต์มาสนั่นเองนะครับวันนี้เนี่ยพี่จะพามาสอนรับของฟรีไม่ว่าจะเป็น skill ฟรีหรือว่าจะเป็น skill มุกเกนนะครับตอนนี้นะครับอัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับใครที่ยังไม่รู้เนี่ยว่าทำยังไงก็จะลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับในส่วนเรื่องของโค้ดนะครับถ้าอัปเดตเข้ามาตอนไหนพี่ก็ทำคลิปให้ตอนนั้นเลยละกันนะครับทีนี้เรามาดูอัปเดตใหม่กันบ้างว่ามีอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวพี่จะเริ่มตั้งแต่ ฝั่งนี้ก่อนละกันนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นอีเวนต์ใหม่นะครับตอนนี้ก็คือนับเวลาถอยหลังอยู่นะครับยังไม่มาสักทีเนาะนะครับตอนนี้พี่อัดคลิปตั้งแต่สองทุ่มแล้วเนาะแต่ว่าตอนนี้ที่มาหลักๆก็จะเป็นทางด้านของกิจกรรมคริสต์มาสตรงนี้นะครับเราก็เดินเข้ามาเลยนะครับตรงต้นคริสต์มาสตรงนี้ นี่เราก็กดตัว E ปุ๊บมันก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้ นะครับก็จะเป็นกิจกรรมปฏิทิน นะครับก็คือวันที่หนึ่งเนี่ยเราก็จะได้เหรียญ coin หนึ่งร้อยเหรียญนะครับวันที่สองก็จะเป็น spin ตรงนี้นะครับคริสต์มาส spin นะครับคริสต์มาส spin เนี่ยเราต้องไปกดเข้าไปที่ lucky หมุนตรงนี้ ปุ๊บนะครับมันจะมาแบบนี้เลยนะครับผมแต่ว่าต้องสามารถรับได้ในวันที่สองนะวันแรกก็คือกดรับตัวนี้ได้เห็นไหมเราสามารถรับเหรียญได้ฟรีๆเลยส่วนวันที่สองเราก็มากดรับแบบนี้วันที่สามกดรับได้เหมือนกันแล้วก็วันนี้เนี่ยเป็นวันอ่า พรุ่งนี้เป็นวันที่สี่เนาะนะครับอีกสิบชั่วโมงเนี่ยเราจึงถึงจะสามารถกดได้กดรับได้นะครับก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเราสามารถกดแบบรับย้อนหลังได้นะครับเห็นไหมตอนนี้มันเลยไปหนึ่ง สอง สามใช่ไหมเราก็สามารถกดรับได้เลยนะครับทีเนี้ยพอมันถึงวันที่เท่าไหร่เอ่ยวันที่ยี่สิบห้านะครับเราก็จะได้ skill ตัวนี้ฟรีๆนะครับผมก็จะเป็น skill Quantum Arena นั่นเองนะครับนี่ครับเออนะครับก็จะเป็น skill นี้เลย ที่ได้ฟรีๆเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของดาบนะครับนี่ครับดาบก็ได้ฟรีเหมือนกันนะในวันที่สามสิบเอ็ดนะครับวันสิ้นปีเนาะนะครับก็สามารถกดรับได้เลยนะครับส่วนถ้าเราได้ spin มาแล้วนะครับเราก็กดเข้าไปที่ lucky หมุนตรงนี้ปุ๊บนะครับทีเนี้ยตอนนี้พี่กดรับมาสองอันใช่ไหมนี่ครับเราสามารถกด spin ได้ฟรีๆเลยปุ๊บมาดูซิว่าพี่จะได้อะไรนะครับปั๊บนี่ครับได้เป็นอะไรวะเนี่ยไม่แน่ใจนะครับผมมาสุ่มไปอีกสักทีนึงนะครับให้มันหมดไปเลยแล้วกันปุ๊บอ่ะโอเคได้มาสองอันไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะ อ่ะเดี๋ยวพี่ขอออกไปดูก่อน มันคืออะไรเอ่ย อืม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  skin ระเบิดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะจริงๆด้วยเนี่ยครับนี่ครับ อ่าโอเคประมาณนี้ก็จะเป็นของฟรีนะครับก็จะเป็นของฟรีที่อัปเดตเข้ามาใหม่แล้วก็สำหรับใครที่ อยากได้นะครับผม skill นะครับ skill มุกเกนฟรีๆเนี่ยตอนนี้เปิดให้รับเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าไม่ถาวรนะ นะครับเปิดให้เล่นชั่วคราวเท่านั้นเองนะครับเรากดเข้าไปที่ตรงนี้ครับข้างล่างคำว่า วี พี นะมันจะได้ขึ้นมาแบบนี้เห็นไหม มันจะเป็นตารางแบบยังไงเป็นตารางเวลานะครับอันนี้พี่เริ่มเล่นตั้งแต่หนึ่งทุ่มใช่ไหมมันก็จะติ๊กเริ่มเล่นให้ภายในหนึ่งทุ่มแปลว่าเราเข้ามาเล่นในเกมหนึ่งทุ่มแล้วทีนี้ในช่วงสองทุ่มนะครับถ้าเข้ามานะครับมันก็จะติ๊กให้ติ๊กถูกให้แปลว่าผ่านนะครับทีนี้รอบต่อไปก็คือ เป็นรอบสามทุ่มนะครับเราต้องเข้ามาเล่นในรอบสามทุ่มนะครับแล้วก็รอบสุดท้ายคือรอบสี่ทุ่มครับถ้าเราเล่นครบสี่รอบนะครับเราก็จะสามารถนะครับกดรับ skill มุกเกน ฟรีๆนะครับไม่ถาวรนะได้ชั่วคราวเท่านั้นเองนะครับประมาณนี้อันนี้ อันนี้พี่ว่าพี่น่าจะพูดถูกนะเพราะว่ามันขึ้นเวลามาแบบนี้เห็นไหมนะครับแต่ว่าต้องน่าจะติดต่อกันนะสี่ครั้งนะครับแล้วก็จะสามารถรับ skill นะครับมุกเกนได้ฟรีๆนั่นเองนะครับประมาณนี้สำหรับสิ่งที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับคร่าวๆนะครับพี่ก็รีบมาอัดคลิปให้นะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะดึกเนาะนะครับแล้วแล้วก็ส่วนโค้ดเนี่ยถ้ามาตอนไหนเดี๋ยวพี่จะรีบอัปเดตให้ละกันนะครับทั้งใน TikTok แล้วก็ใน YouTube คลิปสั้นคลิปยาวคลิปปกติเลยละกันนะครับผมโอเคแล้วก็ทีนี้สำหรับใครที่ ตามกำลังตามหาไก่เบสบอลนะครับไม่ว่าจะเป็นดาบเขียวดาบไฟเป็นดาบแรที่ไม่มีขายนะครับที่ไม่มีขายในตัวเกมเนี่ยพี่มีเว็บมาแนะนำครับสำหรับใครที่สนใจมาตามพี่มาดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้พี่ก็พาเข้ามาในส่วนเว็บเลสช็อปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่สนใจดาบแดงนะครับหรือว่าจะเป็นดาบเขียว skill ดาบไฟนะครับหรือว่าจะเป็นดาบไฟการันตีนะครับนี่ครับสุ่มเหรียญ coin นะครับผมตอนนี้มีในสต็อกไม่เยอะแล้วนะครับใครอยากได้รีบเลยนะตอนนี้นะครับนี่ครับมีไก่ เบสบอลให้ซื้อกันนะครับการันตีทุกอันนะครับหรือว่าใครที่สนใจไก่ตัน Blox Fruits ก็มีเหมือนกันนะครับเขามีโปรล้างสต็อกด้วยนะครับลดล้างสต็อกนี่ครับโปรลดล้างสต็อกหกหมัดตึงๆนะครับหรือว่าจะเป็นไก่ตันเจ็ดหมัดนะครับไก่ตันดาบสมอเรือนะครับผลช้างในกล่องดาบคู่เด้งผล ช้างในตัวนะครับผลผล เสียงในตัวผลช้างถาวรมีหมดนะครับหรือว่าจะเป็นเผ่า วี สี่ tier หนึ่ง tier สิบมีหมดนะครับสำหรับเว็บนี้เดี๋ยวลิงก์เว็บเดี๋ยวพี่จะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวพี่ขอแถมนิดนึงนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพจากกลุ่ม Discord นะครับพี่เอาภาพมาให้ดูนะครับต้องขออนุญาตเจ้าของภาพมันหน่อยแล้วกันนะครับทีเนี้ย skill ตัวนี้นะครับก็คือเซิร์ฟ test เนี่ยบางคนก็สามารถรับได้นะครับก็จะเป็นเหมือน skill เขาเรียกว่าอะไร skill กลางอาณาเขตประมาณนั้นนะครับนี่ครับที่ที่พี่ที่พี่บอกนะครับว่าเป็น skill ฟรีๆนะครับได้รับกันยกเซิร์ฟเลยนะครับสำหรับ skill นี้นะครับย้ำว่า skill นี้เป็น skill ใหม่ได้รับกันยกเซิร์ฟฟรีๆเลยนะครับผมส่วนอันนี้เป็นหน้าตาของ skill เนาะส่วนเวลาใช้เนี่ยก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้ไม่มีวิดีโอให้ดูนะแต่ว่า มีแค่รูปภาพนะครับมีแค่รูปภาพพี่เปิดให้ดูเนาะปึ๊บโอเคอีกรูปนึงก็จะเป็นรูปนี้นี่ นะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยโอ้โหอย่างเท่นะครับเหมือนเหมือน warp ไปอีกโลกหนึ่งนะนะครับเหมือน warp ไปอีกโลกหนึ่งเองดูดิดูสีอย่างสวยเลยนะครับผมโอเคนะครับแอดมินก็ได้แจกโค้ดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับโค้ดก็จะเป็นโค้ดนี้เลยพร้อมกับเดทอื่นๆนะครับนี่ครับแล้วก็เขาบอกว่านะครับ skill infinity หรือว่ามุกเกนเนี่ยก็คือฟรีเล่นฟรีสามสิบนาทีนั่นเองนะครับประมาณนี้แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นโค้ดนะครับตามที่พี่ทำสีน้ำเงินไว้ตรงนี้นั่นเองนะครับมาพี่ก็จะก๊อปมาเลยนะครับแล้วก็มามาใส่กันเลยนะครับสำหรับโค้ดใหม่เนาะใส่ได้ทุกคนยกเซิร์ฟเลยนะครับให้เรากดไปที่ตรงนี้พิเศษแล้วก็โค้ดตรงนี้นะครับมาใส่ไปได้เลยนะครับเป็นโค้ดนี้เลยนะครับ L I V E E นะครับ V E N T S นั่นเองนะครับมากดใส่ไปได้เลยนะครับปุ๊บเรียบร้อยนะครับใส่ได้เรียบร้อยไม่แน่ใจว่าเป็นโค้ดอะไรนะใครรู้ก็บอกพี่ด้วยหน่อยแล้วกันนะครับตอนนี้พี่ใส่ไปที่เรียบร้อยก็คือใส่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่เชื่อก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับผมแต่ว่าไม่รู้ว่าใส่ไปแล้วมันได้อะไรนั่นเองนะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาตัวไปก่อนนะครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ